องค์การบริหารส่วนตำบลหนองห้าง ตั้งอยู่ที่หมู่ สอง ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย ประกาศจัดตั้งเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มีเนื้อที่ประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ไร่ และตั้งอยู่ในเขตที่ราบสูง ลักษณะส่วนใหญ่เป็นที่ราบสลับกับที่ดอน และป่าไม้เบญจพรรณ เหมาะสำหรับทำพื้นที่ทางการเกษตร เลี้ยงสัตว์ และประกอบอาชีพอุตสาหกรรม ซึ่งด้วยภูมิประเทศและทรัพยากรธรรมชาติที่เอื้อต่อการเพาะปลูกสมุนไพรหลากหลายชนิด ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจึงได้จัดตั้งโครงการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรแปรรูป จากวัตถุดิบพื้นถิ่นที่มีอยู่ในชุมชน มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรที่มีอยู่เดิม โดยใช้วัตถุดิบจากชุมชนเอง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับสมุนไพรพื้นถิ่น แต่ยังเป็นการสร้างรายได้ และเสริมสร้างเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วย วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำมันเขียว เมนทอล สองร้อย กรัม พิมเสน หนึ่งร้อย กรัม การบูร หนึ่งร้อย กรัม สารสกัดพญายอทองพันชั่ง ห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำมันเปปเปอร์มินต์ สิบห้า มิลลิลิตร และน้ำหอมสุพรรณิกา สาม มิลลิลิตร เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็มาถึงขั้นตอนการทำน้ำมันเขียวพญายอกันค่ะเริ่มจากการนำขมิ้นชันและไพลสดมาหั่น หรือตำให้ละเอียด แล้วนำไปต้มด้วยไฟอ่อน เคี่ยวจนได้สารสีเหลือง นำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วนำไปใส่ในอัตราส่วนในสูตรต่อไป จากนั้นนำสารสกัดทั้งหกอย่างมาคนให้เข้ากัน แล้วค่อยเติมน้ำมันหอมระเหย ทำการคนต่อไปจนเข้ากันทั้งหมด แล้วจึงทำการบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ แล้วติดฉลากให้เรียบร้อยค่ะ และแล้วเราก็ได้ยาหม่องสมุนไพรและน้ำมันเขียวพญายอ ที่ผ่านกระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ การแปรรูป และการบรรจุลงบรรจุภัณฑ์พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ